อยู่บ้านมาก็นานแล้ว วันๆก็อยู่แต่ต้นไม้กับแมวนี่แหละ ไม่ได้ไปไหน เออว่าไงวะ
ไปเที่ยวกัน
เฮ้ยไปที่ไหนอะ
ทะเลที่เดิมเลยขอให้ออกไปเที่ยวกันได้แล้วด้วย
เฮ้ยไปดิไปดิเดี๋ยวเก็บของแป๊บนึงนะเจอกัน เนี่ยใกล้ถึงแล้วแป๊บนึงอีก5 นาทีแป๊บเดียวเออจริงๆจริงๆจริงๆเฮ้ยเขาออกไปเที่ยวกันได้เหรอแล้วมันจะปลอดภัยปะเนี่ย
คุณรู้ไหม ว่าก่อนนักท่องเที่ยวจะมาถึงเราต้องเตรียมอะไรบ้าง
อุ้ยนึกว่าลืม
ป้าคุณมิสมัยคะ
จ้า
ทำความสะอาดตามมาตรการโรงแรมเราเสร็จหรือยังคะเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้จัดการ
เร็วๆหน่อยนะคะเดี๋ยวหนูต้องทำงานต่อนะ
จ้ามั่นใจไทยเที่ยวได้